วันนี้จะมารีวิว เอเจนต์ SSR ทริกซี่ รานีเล่ห์กล
やった、大金を勝ち取った。全部私にかけなさい。
อย่าลืมกดติดตามเพื่อคุณจะได้มีโอกาสได้ตัวละครทริซซี่นะคะ ทริซซี่ แมวหิมาลายันสาย debuff พาโทสสีแดง ซึ่งมี skill ดังนี้ skill Passive สถิติชัยชนะ เน้นเอาตัวรอด skill หนึ่ง ตัวเลิกเกมพนัน เน้นทางเลือก debuff skill สอง เดิมพันสุดคลั่ง เน้น damage เป้าหมายเดี่ยว และยืดเวลา และ skill ท่าไม้ตาย Royal Plus เน้น damage หมู่ และยืดเวลา รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ ไปเจอกับน้องได้เลย